สวัสดีค่ะน้องๆ เรามาเจอกันในข้อสอบ TOEIC part ที่ 5 นะคะ ของ TOEIC เรื่องนี้เนี่ยออกบ่อยมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่อง Word Family ค่ะ น้องๆ จะเจอ choice ที่มีคำเหมือนๆกันนะคะ นี่ แล้วก็คำข้างหลังเขาต่างกันนะคะ มี able มี ify มี ed แล้วก็มี tion นะคะ เจอแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่อง word family able นะคะจะเป็นคำกลุ่มประเภท adjective นะคะ มักจะตามด้วยคำนามค่ะ ify อันนี้เป็น verb นะคะ fy เติม ed ก็เป็น verb เหมือนกันค่ะ ส่วน ation อันนี้จะเป็นคำนามนะคะ ทีนี้เวลาดูเนี่ยให้เราหา keyword จากคำที่อยู่ข้างหน้าและคำที่อยู่ข้างหลังช่องว่างเลยค่ะ ข้างหน้าเจอ a valid state นะคะ แล้วก็ข้างหลังเจอ as well as ซึ่งเป็นคำเชื่อมนะคะ ข้างหน้าเจอ a อย่างเงี้ย ข้างหลังคำสุดท้ายของ a ต้องเป็นคำนามนะคะ ก่อนที่จะเป็นคำเชื่อมไปอีกหนึ่งประโยคนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ certification ได้เลย คือน้องๆดูแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแปลกันค่ะ ในโจทย์นะคะเขาบอกว่าคนงานนะคะที่ Blue Moon Spa เขาถูกคาดหวังว่าจะต้องมีใบรับรองนะคะที่ถูกต้องนะคะ ให้เป็นใบรับรองที่มีประสบการณ์ 2 ปีนะคะที่บอกว่ามีประสบการณ์ 2 ปีในเรื่องของการนวดบำบัดนะคะ massage therapy นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นข้อที่ออกบ่อยเหมือนกันนะคะ บางทีเนี่ยถ้าข้อสอบออกง่ายๆเลยเขาก็จะมี A อยู่หน้าช่องว่างแบบนี้เลย แต่ข้อนี้เขาเอา a and the นะคะมาไว้ข้างหน้านะคะ ก่อนที่จะให้เติมคำนามข้างหลังนะคะ อันนี้ก็จำลักษณะนี้ไปได้เลยนะคะ เอาไปเพิ่มคะแนนกันนะคะสำเร็จสำเร็จทุกคนค่ะ